สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับโอ้คอเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะวันนี้ <coughs> โอเคครับผมก็ เจอกันต่อใน Seven Knights นะครับผมตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าแล้วนะโอ้เล่นยันตีหนึ่งกว่าเลยคิดดูแล้วกัน นะครับผมตอนนี้ได้ผ่านชั้น19เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชั้นที่ ผมมองว่ามันวัดดวงเกินไปหน่อยนะวัดดวงกับไอการที่จะ อะไรนะสูญสลายอะไรนั่นแหละนะครับผมที่จริงมันจะผ่านตั้งนานและมันติดอยู่นั่นแหละจนรอบนี้นะครับผมวัดใจ นะอยู่จนถึงรอบวัดใจสุดท้ายนะครับเอาจนผ่านจนได้นะครับผม โอเคเรามา ดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชั้น19นะครับ ชั้น19นะครับผมจะมีวอลยองนะครับวอลยองที่เป็นตัว ผมมองว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ป่วนเท่าไหร่ไอ้3ตัวเนี้ยเฉยๆมากเลยไอ้วอลยองเนี่ยแหละตัวปัญหาสำหรับผมเลยนะ มันเป็นตัวปัญหาตรงที่มันมียั่วยุนะครับผม นี่แหละอันนี้สำคัญเลยตรงที่มียั่วยุนะครับแล้วก็อากิล่าเนี่ยก็เป็นตัวที่มี ต้านทานความเสียหายนะครับให้แก่ตนเองแล้วก็เป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับในนี้ก็น่าจะเป็นใครนะครับผมซึ่ง ผมมองว่าอันนี้ก็ยังเฉยๆนะครับผมแต่ว่า เราก็ต้องลุ้นให้สูญสลายไปเหมือนกันนะครับเช่นใครเนี่ยผมจะเป็นตัวที่ ผมจะเลือกกำจัดเป็นตัวแรกๆเลยนะครับผม คารินก็เหมือนกันที่จริงคารินเนี่ยก็ใครกับคารินน่ะเราควรกำจัด2ตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกนะครับผมแต่ตัวที่มันเกะกะมากๆเลยก็คือวอลยองนะครับ อันนี้เราต้องพึ่งดวงคือ เราต้องหวังที่จะฆ่า ให้มันแบบอย่างน้อยอ่ะติดสูญสลายสัก2ตัวก็ยังดีนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะยิ่งให้วอลยองเนี่ยติด สูญสลายมาลายสิ้นไปเลยยิ่งดีนะครับวอลยองนี่คือตัวป่วนมากๆนะครับผม โอเค ใครเนี่ยเขาจะมี skill พิเศษนะครับก็คือคืนชีพนะครับผม เมื่อตนเองตายก็คือคืนชีพเรื่อยๆคืนชีพเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับ คารินก็เหมือนกันนะครับผมคารินก็จะคืนชีพเรื่อยๆเหมือนกันคืนชีพมาปุ๊บแถมคารินตีธรรมดาเนี่ยจะได้ฮิวอีกต่างหากนะครับผม ตีแบบตีปกติทุก5วินาที จะเพิ่มแถบ ultimate ของตัวเอง 100% นะครับ อะไรก็ไม่รู้แต่ไอ้ ultimate เนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอก เนาะเพราะเราลด ultimate ลดอะไรอยู่แล้วนะครับผม โอเค มาให้ดู Mastery ก่อน ไปดู codex กันก่อนนะครับ codex ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม HP 19,135 นะครับพลังป้องกัน 1,530 นะครับผมพลังโจมตี 6,861 นะครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะ พวกพลังศักดิ์สิทธิ์ก็หน้าแรก เหมือนเดิมนะครับหน้าแรกเต็มหน้าอื่นไม่ต้องไปดูนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ถึงนี่แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้อัพนะ ก็พยายามเน้นโจมตีนะครับ ID ผู้น้อยเราอย่างเราต้องเน้นโจมตี แล้วก็ Mastery นะครับ Mastery ที่ใช้นะครับ จะเน้น skill หมู่ นะครับผมคือโจมตีหมดทุกอย่างเป็นโจมตีหมดนะครับ มี 185 ที่เป็นข้างล่างนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะแล้วก็เวล 50 เน้นเป็นโจมตีหมู่นะครับ เนื่องจาก เราต้องใช้ damage จาก S เป็นหลักนะครับ S T O เป็นหมู่หมดเลยนะครับผม แล้วก็หมดแล้วแหละ ตอนนี้เราก็ ไปดู monster นะครับผม ชั้น 19 นะครับ ตัวละครที่เราจะใช้นะครับผม อันนี้มีไอ้นี่ด้วยนะ gem ไม่รู้ว่ามันจะมีผลมากไหมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเน้น อัญมณีที่ ตีสนับสนุนนะครับ ลดพลังโจมตีพลังป้องกัน และความเร็วในการโจมตี 30% นะครับ แล้วก็ตี นี่เลยประเภทโจมตีเหมือนกันนะครับ ลดพลังโจมตีพลังป้องกัน ความเร็วในการโจมตีนะครับ แต่ว่าแล้วก็ เมื่อโจมตีอัศวินประเภทป้องกันด้วยนะครับผม3สาย เพราะว่าวอลยองเป็นป้องกัน ใครเป็นโจมตีเนาะแล้วอีก2ตัวนะครับอากิล่ากับคารินมันเป็น support เนาะ เราก็จะต้องใส่ gem ประมาณนี้แหละ นะครับ ที่สำคัญเลยเนาะส่วนอันอื่นไม่มีอะไรนะไม่ได้เน้นอะไรเท่าไหร่ นะครับ มีอะไรก็ใส่ไป แต่ไอ้ 30% ผมว่าน่าจะมีผลนะ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับผม สัตว์เลี้ยงขออธิบายสัตว์เลี้ยงก่อนเลยกัน สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับ จะเป็น S นะครับผม เนื่องจาก S เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้แก่พันธมิตรทั้งหมด 20% คือผมต้องการ 20% นี้เป็นอย่างมากนะครับ 30 วิเนี่ยต้องการมากเลยนะครับผม แล้วก็ในช่วง 30 วินาทีทุกครั้งที่ใช้ skill จะเพิ่มแถบ Ultimate แถบ Ultimate เราก็ต้องการเหมือนกันนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยคือเราต้องการ damage ที่เพิ่มนะครับ อย่างตัวที่ผมชอบใช้อย่างโคเซส แล้วก็อย่าง เคลมิดเนี่ยมันไม่มีนะครับผมไม่มี damage เพิ่มนะครับ มีแต่เพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดนะครับ ตอนแรกผมก็พยายามที่จะยื้อชีวิตตัวเองนะครับ เพิ่มเลือด แต่เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำตอบเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการต้านทานสถานะนะครับ เราจะต้านทานการยั่วยุอะไรแบบนี้มันก็ต้านได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่คำตอบเหมือนกันนะครับผมคำตอบที่เราต้องการในดันนี้คือความแรงนะครับ เราต้องการความแรง 20% อันนี้แหละสำคัญนะครับ ก็ไปอัพเวล2เนาะตอนแรกไม่รู้ว่ามันอัพได้เลยนะครับ นึกว่าต้องผ่านก่อน ตอนนี้เราก็อัพเวล2มาเลยนะครับ โอเค ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับ นั่นก็คือ S นะครับผม S ผมจะใส่เกาะเป็นเกาะแห่งความพินาศนะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตี นะครับผมเพิ่มพวก critical เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับของสายโจมตี เนาะมันจะได้ เพิ่มความเสียหาย critical 30% นะครับ แล้วก็ใส่เซต speed ทั้งหมดเลยนะครับเราต้องการความเร็วของ S นะครับผมไม่อย่างนั้น ถ้า S ช้าเกินไปนะครับมันอาจจะตายได้ในระหว่างที่แบบ กำลังจะใกล้ ultimate แล้วเราต้องรีบให้ S ultimate ให้ไวที่สุดนะครับแต่คือถึงขนาดใส่ speed นี้ก็ยังตายนะถ้าใครไม่มีเสื้อก็ไม่เป็นไรผมมองว่า ถ้า speed ทั้งหมด5ชิ้นอาจจะ work ก็ได้นะครับผม ต่างหูก็ใส่เป็นต่างหู S นะครับแล้วก็เซตเป็นเซตคี2อันนะครับผมติดตายเกิดไว้อันหนึ่ง แล้วก็ ตัว support นะครับเป็นพีเน่นะครับผม พีเน่ผมจะใส่ต่างหูคิดนะครับ เพื่อลด cooldown นะครับแต่ที่จริงแล้วมัน ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะต่างหูคิดอ่ะคุณอาจจะใส่เป็นเร่งเวลาสัก2อันก็ได้นะครับผมแล้วก็มีตายเกิดกับอมตะนะครับ พีเน่เราต้องใส่ทั้งตายเกิดทั้งอมตะนะครับผมเนื่องจากพีเน่เนี่ยจะเป็นตัวล่อวอลยองนะครับผมวอลยองเนี่ยจะวิ่งหาพีเน่เป็นตัวแรก นะครับส่วนของรักมีอะไรก็ใส่ไปนะครับเอาที่ดีที่สุดที่ป้องกันเยอะที่สุดนะครับผมเพื่อให้ พีเน่เนี่ยสามารถ ยืนได้นานที่สุดนะครับผม แล้วก็ ตัวต่อไปนะครับสไปซ์นะครับผมเลือกใช้เป็นสไปซ์แดงธรรมดาเพราะว่าผมไม่ชัวร์ว่าสไปซ์แดงบวกเนี่ย มันจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยได้รับผลสูญสลายหรือเปล่านะครับผมคือสไปซ์แดงบวกเนี่ย มันมีสูญสลายของตัวมันเองนะครับผมที่ ultimate แต่ว่า ผมไม่มั่นใจผมก็เลยเอาสไปซ์แดงธรรมดาเนี่ยแหละเพราะเอาจริงๆแล้วสไปซ์แดงธรรมดากับสไปซ์แดงบวกเนี่ย ถ้ามันไอเนี่ยมันไม่มีใน เขาเรียกว่าไงถ้ามันมีขึ้นทั้งสองตัวเนี่ยผมจะเลือกใช้แดงบวกทันทีแต่ถ้ามันไม่มีขึ้นมันมีขึ้นแค่สไปซ์แดงธรรมดาผมก็จะเลือก แค่สไปซ์แดงละกันเนาะสไปซ์ผมก็จะเน้นเป็น จันทานะครับมีตายเกิดอันนึง คือตัวสไปซ์เองเขามีอมตะอยู่แล้วนะครับผม มี passive เป็นอมตะอยู่แล้วนะครับเราก็ เอาจันทามาใส่เพื่อซับ damage ลดเกราะศัตรูนะครับแล้วก็ติด ไร้กำลังนะครับเพื่อลดเกรดไว้อันนึง เล็กๆน้อยๆนะครับผมตายเกิดมาอันนึง แล้วก็ ตัวต่อไปครับแทโอก็จะใส่เป็น ค้อนกับรองเท้าหมิงนะครับผมส่วนชุดเกราะ3ชิ้นคุณจะใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าผมเน้นเป็นโจมตีนะครับผมดูประดับก็จะรู้เลยว่าประดับผมเน้นโจมตี นะครับต่างหู S นะครับประดับคี2อันนะครับประดับคี1 off แล้วก็ off คีอีก1เนาะแล้วก็มีแหวนอมตะนะครับไว้ตายเกิด1อันทุกตัวจะติดตายเกิด1อันหมดนะครับผม ประมาณนี้นะครับคร่าวๆแผนก็เป็นแผน critical 2นะครับ อ่ะเดี๋ยวมันจะมี trick การเล่นนะครับเป็นช็อตๆเลยอันนี้คือผมภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นมันคิดมันอย่างนั้นได้ยังไงนะครับผมแต่ว่า ผมก็ลองเล่นดูสุ่มๆไปมั่วๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคมา พร้อมแล้วนะครับผม อ่ะ เราจะพอตั้งแต่เริ่มเลยปุ๊บมาถึงนะครับ <coughs> มาถึง เราจะรวมอัศวินนะครับผมคือตอนนี้ผมไม่ได้รวมอัศวินอยู่เนาะคือเราจะรีบรวมอัศวินนะครับผมเลือกเป้าหมายนะครับจะเลือกเป็น ใครหรือจะเลือกเป็นคารินก็ได้นะครับเน้นเป็น2ตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับผมตัวไหนที่คุณกด ถนัดหรือว่าคุณจะกดตามผมก็ได้นะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมกดตัวอะไรผมสลับมันไปเรื่อยๆนะครับผม พอรวมอัศวินเสร็จปุ๊บเลือกเป้าผมเลือกใครนะครับ เอสเราจะกระโดดไป หมดหลอดแล้วก็จะยืน ultimate นะครับผม ในจังหวะนี้ นะครับให้รีบสลับตัวนะครับสลับตัวมาที่พีเน่ ปุ๊บ หลังจากสลับตัวมาที่พีเน่เสร็จนะครับให้เอารวมอัศวินออกนะครับผม กดฮิลของพีเน่1ทีนะครับอันนี้คืออย่างนี้เลยนะผมเล่นแบบนี้ทุกตาเลย นี่เดินมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับกดฮิลของพีเน่1ทีนะครับ ทำไมเราต้องเดินพีเน่มาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะล่อตัวที่มีปัญหากับเรามากที่สุดนะครับตัวที่สร้างปัญหาให้กับทีมเรามากที่สุดนั่นก็คือวอลยองนะครับวอลยองจะเดินมาตีพีเน่ก่อน นี่ครับมาแล้วครับวอลยองเห็นไหม แล้วก็เดินมาตรงนี้เลยเพราะว่าวอลยองเดี๋ยวมันจะบิงมาตึ้มตรงนี้นะครับ นี่ครับตึ้มนะวอลยองจะตึ้มไปตรงนู้นอ่ะจังหวะนี้คุณเดินตามผมได้เลยนะเดินแบบนี้เลยนะครับเดินอย่าให้มันตีนะ อ่ะ พอหลังจากนี้อ่ะ ผมลืมพูดเลย เพราะว่าหลังจากที่เรายืนรวมปั๊บ นี่นะครับพอฮิลเสร็จนะครับผม S ulti เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ S ulti เสร็จ S จะแปลงร่างนะครับ ให้เรากด สัตว์เลี้ยงนะครับผมเนี่ยพอ S แปลงร่างปุ๊บS แปลงร่างปุ๊บผมกดสัตว์เลี้ยงเลยนะครับวอลยองมา ปุ๊บเราก็เดินล่อนะครับ เดินล่อปุ๊บวอลยองมันจะแบบ กูไม่ตีมึงก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมวอลยองมันก็จะเข้าไป ในดงนะครับผม ถ้า S ใครถึกๆหน่อยนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่า S เนี่ยได้ ultimate พอดีนะครับถ้า S ใครถึกๆหน่อยหรือสามารถยื้อเวลาได้มากกว่าผมหน่อยเนี่ย S มันจะ ulti แล้วมันจะรอดตายนะครับผมแต่ของผมมันจะตายตลอดนะมันไม่ทัน นะครับ ระหว่างวอลยองเข้าไปคุณจะสังเกตเห็นว่าสไปค์ใกล้จะได้ ulti แล้วนะครับ แต่สไปค์น่าจะตายเท่าที่ผมจำได้ตายไม่ตายไม่รู้แหละแต่ว่าที่สำคัญเลยคือแทโอเนี่ยแหละแทโอจะได้ ulti อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ดูพอวอยองเข้าไปปุ๊บแทโอก็จะ ulti นะครับ เงี้ยพอดีเป๊ะนะครับพอแทโอ ulti ปุ๊บ มันจะมี skill ปริศนาซึ่งเป็น skill ไอ้น้ำแข็งระเบิดตุ้มตุ้มซึ่งไม่รู้ผม มันหาอ่านไม่ได้อะไม่รู้ว่ามันมาจากตัวละครอะไรหรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของสัตว์เลี้ยงมันหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละ หลังจากเอสเกิดมานะครับผม กดอมตะนะครับ แล้วก็เลือกตีเลยนะตีคารินนะครับผมอันนี้คือผมดวงดีนะ ใครได้เดี้ยงไปแล้วนะครับคือถ้าใครเดี้ยงไปแบบที่ผมเนี่ย ถือว่าคุณไปต่อได้นะแต่ถ้ามันไม่ตาย ผมแนะนำว่าให้เริ่มใหม่ นะหรือว่าถ้าคารินตายแต่ใครยังไม่ตายก็ ลองดู ลองดูต่อก็ได้นะครับผม อันนี้ผมก็เลือกตีคารินเลยนะครับ นี่พอคารินตายปุ๊บเราก็จะเลือกตีวอลยองนะครับผมอันนี้ผมดวงดีนะครับตัวที่2เป็นอากิล่าที่ตายไปอากิล่าติดศูนย์สลายนะครับ ต่อไปก็เป็นวอลยองนะครับ คือถ้ามันตายมันหายไปตัว damage มันหายไปตัวหนึ่งเนี่ยสบายแล้วนี่วอลยองก็ติดศูนย์สลายเหมือนกันอันนี้คือผมดวงดีนะผมบอกไว้ก่อนว่าผมดวงดีนะครับผมเล่นมาชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เพิ่งมีตานี้แหละที่สวยๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายเหลือคารินตัวเดียวคราวนี้ผมสบายแล้วผมปล่อย auto เลย แต่คุณดูดิคารินมันก็ฆ่าได้นะครับผมมันตีทีเดียวก็เราก็แทบเดี้ยงนะครับ นี่ดูฮะ ลุ้นไปยาวๆนะครับผมสไปซ์เราเดี้ยงไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เกี่ยวกันเนาะเรามีสไปซ์อยู่ในทีมเราได้ผลสูญสลายอยู่แล้วนะครับ นี่ผมต้องฮิวต้องอะไรเลยอ่ะ นี่ครับเอส ulti ครับ คารินมันก็จะฮิวของมันไปเรื่อยนะแต่มันเหลือตัวเดียวแล้วมันอ่อนแล้วนะครับมันไม่เก่งละ เกิดมาปุ๊บตีเอสเราตายนะครับอันนี้ผมก็ต้องลุ้นแล้วว่าเราจะตายก่อนมันหรือมันจะตายก่อนเรา นะครับ <laughs> แทโอครับตอนนี้เหลือแต่แทโอแล้วแทโอยังมีเกาะของตัวเองอยู่นะครับผม กลางโดมได้ก็มีโอกาสที่จะฆ่าได้นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมคือ จังหวะนี้คือคารินตายพอดี ทำให้ผมผ่าน <laughs> จังหวะนี้ผมดีใจดีใจนะครับคือเนี่ยแหละมันต้องอาศัยดวงพอสมควรนะครับผม แต่ step การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ตลอดเลยทุกตานะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มารอบนี้จะไม่กดหยุดนะครับผมจะเดินให้ดูแบบเน้นๆเลยนะ มาถึงปุ๊บเลือกใครนะครับ เดินออกนะครับกดฮิวทีนึงนะครับเอสแปลงร่างกดสัตว์เลี้ยงนะครับผมวิ่งหนีวิ่งจูวอยองนะครับแล้ววอยองก็จะไม่ตีเรา จังหวะที่วอยองเข้าดงไปพอดีแทโอเรานะครับกลางโดมพอดีนะครับผมขวางทางวอยองไว้ให้วอยองได้เดินช้าลงนะครับ จังหวะนี้ใครตายไปแล้วนะ ต่อไปเราก็ตีคารินเลยนะครับผม หลังจากคารินตาย ไม่เป็นไรเราตีตัวอื่นต่ออากิล่าตายนะครับติดศูนย์สลาย เห็นวอยองเลือดน้อยๆแบบนี้เราต้องตีวอยองแล้วแหละนะครับผม เราก็ทำการหวดวอยองเลยครับวอยองติดศูนย์สลายนะครับดวงดีจัดๆแต่มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วอะวอยองกับอากิล่าถ้ามันตายซ้ำ2รอบมันก็ติดมันก็ตายไง แล้วก็ตอนนี้ครับเราก็ต้องมาลุ้นนะครับกับคารินนะครับผม เหนื่อยเหลือเกินนะ ทำให้ใครเล่นเนี่ยเนาะด่านพวกนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับคาริน คารินครับหวดคารินเข้าไปหวดคารินเข้าไป คารินมันตีเอสทีเดียวเอสนอนเลย นี่ครับกลางโดมขนาดกลางโดมทิ้งไว้นะอ๋อนี่ไงนี่ไง มันมี skill นะครับเนี่ยไอ้ skill น้ำแข็งน้ำแข็งบึ้มบึ้มเนี่ย ของคารินเหรอ ไม่น่าใช่ของใครก็ไม่รู้นะครับผม อาจจะของคารินก็ได้ ทำให้เอสผมตายเลยนะครับ แล้วก็จบไปนะครับผมเหลือ1นาที18วินะครับ นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วนะครับผมสุดท้ายก็ผ่านมาได้นะครับชั้น19นะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าท้อนะครับผม พยายามนะครับเหมือนที่ผมพยายามเนาะ เราก็พยายามที่จะมาแชร์เทคนิคนะครับการเล่นเล็กๆน้อยๆให้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเราจะได้เอา30เนี่ยไปอัพสัตว์เลี้ยงกันนะครับผม คือถ้าคุณไม่มี เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยง เทพเจ้าเราก็อัพไปเถอะเนาะจะได้ผ่านหอคอยผ่านอะไรกันนะครับ เดี๋ยวด่านสุดท้ายนะครับผมน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ละกันนะครับวันพรุ่งนี้ช่วง ค่ำๆเย็นๆมืดๆนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับถ้าผ่านก็เจอกันแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็ อดทนนะครับผมอดทนแต่ถ้าใครผ่านก่อนผมเนี่ยสมมุติใครดูด่าน19แล้วผ่านปุ๊บ20มาผ่านก่อนผมเนี่ยคุณมาเม้นบอกผมด้วยนะ <laughs> เราต้องมาแชร์กันนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะทำงานทั้งวันนะครับผม โอเค ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากแชร์ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็ลองแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ว่าเอ้ยเราไม่มี สัตว์เลี้ยงเนี่ย เรา codex ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย 7,000 ยังพลังโจมตี 7,000 ยังไม่ถึงเลยนะเอสก็เวล 50 เองนะครับพีเน่ก็เวล 50 นะครับ 52 นะครับผมส่วนไอ้สไปค์ก็งูงูปลาปลา52 เหมือนกันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะผ่านได้เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ